สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาที่สถานีทดสอบสมรรถภาพและฝึกสัตว์พ่อพันธุ์ผสมเทียม จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากพี่อภิเษกมาตราหัวหน้าสถานีนะครับ จะพาพี่น้องไปเบิงพ่อพันธุ์ควายทั้ง 8 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับชื่อเพชรใหม่นะครับ เป็นลูกของช้างอุทัยแม่ม่วง อายุ 5 ปี สูง 166 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,250 กิโลกรัมนะครับพี่น้อง ตัวที่สองนะครับชื่อนำโชค เป็นลูกของดาวเหนือ แม่ดวงดี อายุ 5 ปีนะครับพี่น้อง สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,100 กิโลกรัมนะครับ ตัวที่สามชื่อแสงเทียน เป็นลูกของปังแปดริ้ว แม่แสงดาว อายุ 8 ปีนะครับพี่น้อง ส่วนสูง 162 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,300 กิโลกรัมนะครับ ตัวที่สี่ชื่อออมทอง เป็นลูกของเงินอุทัย แม่พลอยนะครับพี่น้อง อายุ 5 ปี สูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,200 กิโลกรัมนะครับ ตัวที่ 5 ชื่อทองดี เป็นลูกใบโพธิ์แม่อุทัยนะครับพี่น้อง อายุ 5 ปี สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,300 กิโลกรัมนะครับ ตัวที่ 6 ชื่อเด่นพิบูลย์ ลูกพ่อแสนแม่คูณ อายุ 8 ปีนะครับพี่น้อง ส่วนสูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,340 กิโลกรัมนะครับพี่น้อง ตัวที่ 7 ชื่อฟ้าสีคราม ลูกเพิ่มโชคแม่เงินนะครับพี่น้อง อายุ 8 ปี สูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,230 กิโลกรัมนะครับพี่น้อง ตัวที่ 8 ชื่อก้องฟ้า ลูกซูโม่แม่กำนันนะครับพี่น้อง อายุ 5 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,180 กิโลกรัมนะครับ ครับนี่ก็คือ8พ่อพันธุ์ ประจำสถานีทดสอบสมรรถภาพและฝึกสัตว์ พ่อพันธุ์ผสมเทียมจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง FC และเกษตรกร ที่เบิ่งคลิปนี้แล้วอยากได้น้ำเชื้อ ของพ่อพันธุ์ควายทั้ง8ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัด ในภูมิลำเนาของพี่น้อง FC เองได้เลยนะครับพี่น้อง ซึ่งสถานี ทดสอบสมรรถภาพและฝึกสัตว์ พ่อพันธุ์ผสมเทียมจังหวัดขอนแก่น มีหน้าที่ผลิตน้ำเชื้อรีดน้ำเชื้อ เพื่อแจกจ่ายไปตาม ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้อง ถึง FC พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ